สวัสดีครับ วันนี้คลิปนี้นะครับผมมาพาเพื่อนๆมาดูรีวิวหูฟัง gaming นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ OKER M2 นะครับ Black Mamba 7.1 USB Plug นะครับดูหน้ากล่องกันก่อนเนาะโอเค เดี๋ยวเปลี่ยนมุมกล้องไปดูอีกมุมหนึ่งนะครับ นะครับ เราไปดูหน้ากล่องกันก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นแบรนด์ OKER นะครับ เป็นสกรีนสีเงิน แล้วก็ตัวนี้จะเป็นหน้าตาของตัวหูฟังนะครับจะเขียนว่า eSport Game Headphone นะครับโมเดล M2 ตัวไมค์จะยื่นออกมาข้างหน้า นะครับ ด้านข้างก็ไม่มีอะไรฝั่งนี้จะเป็นรูป งูนะครับ แล้วก็เขียนว่า Black Mamba นะฮะ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นฟีเจอร์ของหูฟังนะครับ แล้วก็เป็นสเปค เราดูสเปคกันต่อนะฮะ Mic Size นะครับ ก็คือเป็นขนาดของไมโครโฟนนั่นเอง 6.0 คูณ 2.7 มิลลิเมตร Sensitive -38 เดซิเบลบวกลบ3 Impedance 16 โอห์ม Speaker Diameter ก็คือตัวหูฟังนะครับ 50 มิลลิเมตร Frequency Response 20 เฮิรตซ์ถึง 20 กิโลเฮิรตซ์หรือ 20,000 เฮิรตซ์นั่นเองนะฮะ Input Power 50 มิลลิวัตต์ Cord Length ความยาวสาย 2.4 เมตรนะฮะ แล้วก็เป็นหัว USB โอเค เดี๋ยวเราไปแกะกล่องกัน เรามาดูตัวหูฟังกันนะครับ ด้านขวาของ Ear Cup นะครับ จะเป็นตรงนี้จะเป็น อะคริลิก เป็นพลาสติกโปร่งแสงนะครับ ไฟจะออกตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงคำว่า eSport Game Headphone Model M2 นะฮะ ไฟจะออกตรงนี้หมดเลย ตรงนี้จะเป็นเล่น ลายนะครับ จะเป็นร่องลงไปนะครับ พลาสติกนะครับ เหมือนกันทั้งสองด้านนะครับ ส่วนตัวไมค์จะอยู่ทางซ้ายนะครับ สามารถปรับได้นะครับ ความยืดหยุ่น แล้วแต่เราจะชอบนะครับผม แล้วก็ตัว volume นะครับ จะอยู่ใต้ติ่งหูซ้ายนะครับ สามารถ เอานิ้วหมุนขึ้นหมุนลงนะครับ เป็นการเพิ่มลดเสียง แล้วก็ตัวฟองน้ำนะครับ จะเป็น มีหนังหุ้มนะครับ เป็นหนัง PU สีดำนะครับ หุ้มอยู่ ข้างในจะเป็นผ้านะครับ ผ้าสีดำ ทั้งสองด้านเหมือนกัน ด้านบนนะครับ ด้านบนจะเป็นหนัง PU เหมือนกันนะครับ จะเป็นหนังขรุขระหน่อย สกรีน OKER นะครับ อันนี้ก็เป็นเหล็กนะครับเป็นโครงเหล็ก แล้วก็พอร์ตจะเป็นพอร์ต USB หัวสีเงินนะครับ สีเงินแต่ข้างในสีดำ สายก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเกลียวๆ มีตัวกันสัญญาณรบกวนด้วย สายยาว 2.4 เมตรนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปสวมใส่ให้ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปฟังเสียงไมโครโฟนแล้วก็ดูไฟกัน
นะครับ ผมก็ได้เอาเจ้าตัว OKER นะครับ M2 Mamba นะครับ มาลองสวมใส่ดูนะฮะ ก็สำหรับคนใส่แว่นนะครับ ตัวเยียครับมันจะหนีบแว่นพอดีนะครับ ไม่ทำให้แว่นหลุดด้วยนะครับ ระหว่างเล่น แต่ถ้าเราจะใส่แว่นทีหลังนะครับ มันจะติดนะครับ เราต้องถอด หูฟังก่อนแล้วค่อยใส่แว่นนะครับ ส่วนการเก็บเสียงนะครับ ประมาณ 60-70% ได้เลยนะครับ ต้องใกล้ๆมากเลยถึงจะได้ยินนิ้วดีดนะครับ ถ้าอยู่ไกลๆเงียบกริบเลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ การสวมใส่ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงไมค์กับ ดูตัวไฟกันต่อ
นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันกับเสียงไมโครโฟนเจ้าตัว OKER M2 Black Mamba ตัวนี้นะครับ นี่ 7.1 USB plug 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ซุ้มเสียงก็ประมาณนี้นะครับ ตัวไมค์ห่างจาก ปากประมาณ 3-4 เซนนะครับผม ตัวไฟนะครับ ตัวไฟก็จะเป็นสีแดงนะครับ เต็มโลโก้เลยนะครับ ทั้งสองข้างเหมือนกัน นี่ โอเค ซุ้มเสียงไมโครโฟนก็ประมาณนี้นะครับ เช็ค เช็ค ฮัลโหล ฮัลโหล 1 2 3 4
นะครับ ก็หลังจากฟังเสียงไมค์แล้วก็ดูไฟแสงไฟกันแล้วนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ เพื่อนๆชอบกันหรือเปล่า สำหรับเจ้าตัว OKER ตัวนี้นะฮะ OKER M2 Mamba นะฮะ ก็สำหรับ ส่วนตัวผมคิดว่าไมค์ดูดเสียงดีเลยนะครับ แต่ว่าน่าจะลดเสียงรบกวนให้หน่อย เพราะว่า เสียงเลียปากเลียน้ำลายมันก็ดูดไปนะครับ ชัดมาก ก็สำหรับคลิปรีวิว unbox แกะกล่องหูฟังเกมมิ่งจากทาง OKER M2 Mamba ตัวนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ หากเพื่อนๆคนไหนชอบ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หากมีปัญหาสอบถามอะไรก็พิมพ์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ